สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง I&M Channel นะครับเป็นไงกันบ้างนะครับ แกะกล่องแรกไปแล้วนะฮะ Cry Baby X Power Puff Girl ไม่ใช่ Baby Puff Girl นะครับ เออพูดผิดพูดถูกเนาะ <laughs> อ่าวันนี้นะครับก็มาแกะกล่องเหมือนเดิมเลยนะครับใน อี พี พิเศษอีกแล้วนะครับ พักจากเกมบ้างเนาะ มาเล่นแกะกล่องจุ่มกันนะครับ แต่ก็นานๆทีเนาะ อันนี้นะครับเป็นยกบล็อกเหมือนเดิมนะครับที่ผมอยากได้นะครับ เออ เป็นน้อง skull panda นะฮะ มีใครรู้จักไหมนะครับ ของ Pop Mart เหมือนเดิมนะครับ อ่า ท่านผู้ชมน่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้เลย นะ อ่า คุณมูรู้จักไหม
ไม่รู้
skull panda
เคยเห็น
เคยเห็นนะครับ น้องก็จะเป็นบุคคลที่มีความลึกลับซับซ้อนนะครับ อ่า เห็นเขาบอกว่าน้องมีพลังด้วย รู้ไหมพลังน้องคืออะไร อ่า ถ่ายถ่ายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่รู้
ไม่รู้ อ่ะ พลังของน้องนะครับ สามารถหายตัวไปใน อวกาศ อ่าแบบ
เวอร์
สามารถแบบ เออ แบบวาร์ปได้ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะ เออ ถ้าใครมีข้อมูลที่ถูกต้องก็บอกผมได้นะครับ อ่า นะฮะ น้อง แบบผมชอบน้อง เพราะว่าน้องเท่ดีนะครับ เออ เป็นผู้หญิงที่เท่นะครับ แบบดูน่ารักดูเท่ดูน่าค้นหานะครับ เออ ว่าน้องแบบมีความลึกลับซับซ้อน เนี่ยนะครับ อันนี้คือ ตัวละครที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ จะมีการลุ้น secret ด้วยนะครับ อ่า ลุ้น secret ด้วยก็คือน้องจะมีทั้งหมด สิบสอง คนนะครับ แล้วก็รวม secret อีกหนึ่งเป็น สิบสาม จะเป็นแนว figure นะครับ ไม่เหมือน Cry Baby ที่เป็นพวงกุญแจนะครับ อันนั้นนะครับ แต่ figure ก็สามารถทำเป็นพวงกุญแจได้นะครับ โดยการที่ เราจะใส่ กล่องนี้นะครับ แล้วก็ไปห้อยเป็นพวงกุญแจได้นะครับ นี่ นะ นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> พร้อมหรือยังนะ
แก
แกะแกะเลยใช่ไหมรีบพร้อม
มันมีตัวหนึ่งน่ารักมากสีชมพู
มาก อ่า มีตัวหนึ่งน่ารักมาก ไหนไหนคุณมิงชอบตัวไหน ตัวนี้ป่ะ
ตัวนี้มันมีหัวใจ
อ่า ตัวที่มีหัวใจนะ คุณมุชอบ คุณมุมิงชอบ
จองละ
นะครับ จองไว้ด้วยนะครับ เออ นะ อ่ะ ซึ่ง อ่ะ บอกไว้ก่อนนะครับ ก็คือทั้ง สิบสอง คนนี้นะครับ ก็คือได้มีโอกาสได้ หนึ่งต่อสิบสอง เลยนะครับ อ่า ก็คือมีโอกาสได้ชัวร์ๆนะครับ แต่ ถ้าได้ตัว Secret นะครับ ก็จะมีโอกาสที่ไม่ได้บางตัวเนาะ อ่า แล้วก็จะได้ตัว Secret นะครับ ซึ่งตัว Secret เนี้ยนะครับ อ่า ก็จะอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เยอะเลยนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นะ ใครอยากจะรู้ไหม ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
เออ นะครับ โอเคพร้อมยัง
ไปเลย
แกะเลย เออ รีบ รีบเหลือเกิน นะ นะ เดี๋ยวขอแกะซีลก่อนนะครับ ขอให้อย่าเข้ากล่อง จะเก็บกล่องนะทุกคน จะเปิดแบบ
ถนอม
เออถนอมหน่อย
ทนุถนอม
นะครับ นูนคือกล่องนูนคือยังไง
หมายถึงว่าตรงเนี้ย
ไม่นูนเฮ้ยมีนูนอยู่นี่ไงรูปดู ตรงตัวน้องนะอ่าจะมีความนูนด้วยนะครับตรงตัวน้อง อ่าส่วนการเช็คนะครับว่าแท้ไม่แท้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับจะมีบาร์โค้ดแล้วก็ขูดนะขูดเอารหัสนะครับ ตรงคำว่า Pop Mart ตรงนี้นะครับ นะ อ่าของเราแท้แน่นอน ว้าว ครับ confirm ด้วยตัวเอง ชึบเนี่ย แกะอย่างละเมียดละไม <laughs> เออมาแล้วจริงๆอ่าได้หลายตัวได้สิบสองตัวนะครับผมสิบสองกล่องนั่นเองสิบสองบล็อก
ได้หลายตัวมาก
จริงๆอ่ะสามารถเปิดแบบเหมือน Crybaby ได้เลยนะครับเนี่ยจะมีรอยอยู่นะคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นเนาะแต่มันจะมีรอยเปิดแบบเปิดฝาขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับมีสิบสองบล็อกเล็กในกล่องนี้นะครับ อ่าในนี้เลย ว้าว มานะครับพร้อมหรือยัง
สุ่ม
พร้อมแล้ว เราจะมา สุ่มกันว่าเราจะได้ตัวที่ตัวเองชอบหรือเปล่านะครับอ่าแต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมสักนิดก่อนนะครับอ่าในการในการเปิดกล่องเล็กมานะครับเนี่ย น้องจะเป็นแบบนี้ ว้าว อ่า นะครับอันนี้ก็จะมีเช็คนะของแท้เหมือนเดิมนะครับของแท้ของปลอมในการเช็ค อ่าอันนี้เป็น คำอธิบายต่างๆนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนาะที่ให้ดูตอนแรกเลยจะมีรูปน้องทั้งสิบสองคนนะครับมี secret ไหมยังไม่ดูเลยอ่ามีมีรูป secret ที่เป็นเงาๆนะครับ คุณโมดูได้นะ ว้าว กันได้นะครับ ข้างบนก็จะมี ตัวหนังสือเลื่อมๆโลโก้เลื่อมๆนะ
กลิ่นอะกลิ่นก็คือแบบ Crybaby เลย
ใช่กลิ่นกลิ่นกล่องก็เหมือน Crybaby เลยใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้ข้างล่าง นะครับประมาณนี้นะครับ น่ารักมากนะฮะ อ่านะครับเปิดกันเลยนะครับ เซตนี้นะครับชื่อเซตว่า Skull Panda The Sound อ่ามีคำว่า The Sound Sound แปลว่าอะไรครับ เสียงซึ่งเป็น figure ที่ มีเสียงนะครับอ่าไม่ใช่เสียงก็แก๊กก็แก๊กแบบเมื่อกี้นั่นรำคาญนะเมื่อกี้จริงๆนะครับทุกตัวมีเสียงหมดเลยนะครับ
จริงเหรอเราจะกดปุ่มอะไรอยู่
อ่า ใช่เราสามารถฟังเสียงน้องได้ทั้งหมดเลย อ่าเดี๋ยวมีให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันด้วยนะครับนิดหน่อยเนาะเออกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า นะครับแต่ก็น่าจะมีแหละเนาะ <laughs> อ่านะครับประมาณนี้นะครับอ่า แล้วกล่องนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคได้ นะผมเลือกก่อน ขอ secret นะ ชึบ แหมขอ secret อ่าเดี๋ยวมีมีให้เปิดนะครับอืมอ่ะ
นึกว่าจะให้แบบ
ไม่ไม่ฉีกนะไม่ฉีกเดี๋ยวเก็บกล่องนะครับ
ใน แรงมาก
ชอบเก็บกล่องอ่าสอดเข้าไปตรงก้นเลยครับ แล้วก็ กืดไปเลย นะครับ
ง่ายอยู่กว่า
ง่ายง่ายกว่าคลายนะครับ แหมก็เปิดได้แล้ว เออแต่คมกว่าของเขาเนี่ยการ์ด เปิดง่ายกว่า
โอเค
อ่าโอเคเก็บไว้ก่อน มาเปิด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เปิดจากตรงนี้ก่อนนะข้างใน
นึกว่าจะเป็นซองทึบๆแต่เป็นใสๆมาเลย
อ้าวเหรอเห็นเลยเหรอ
ใช่ เห็นมาเลยมันไม่ไม่ไม่ทึบเลยนะ
อ่าของคุณมูได้ได้ได้ใคร
ดูไม่ออกคือเป็นอย่างเงี้ยต้องมาประกอบ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นคือฐาน
สั่ง อันนี้หน้ากากเหรอ
ใช่อันนั้นคือ accessory น้อง
อันนี้หน้ากากปะ เอาเหรอก็ว่าอยู่ทำไมไม่มี
อ่า ตัวน้อง
ทำไมไม่มีซองมีซองอยู
ตัวน้องจะ ตัวน้องจะ เอ่อตัวน้องจะทึบ
นี่ไง ก็ว่า
นะ
อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้เหมือนจะเป็น
เอาของคุณคุณมูก่อน คุณมูก่อน
ถ้ามีอันนี้เหมือนจะรู้แล้วว่าได้อะไร
ใช่ไหมดูดูข้างกล่องสิ
เพราะว่า เขาเป็นตัวที่มีหน้ากากที่พี่ไอชอบ
จริงๆอ่ะต้องอย่าเพิ่งดูนะ
ไม่ไอตัวนี้เห็นเลยไง
เออนั่นแหละอย่าเพิ่งดูเราต้องหยิบซองดำขึ้นมานะ
ไม่ได้หรอมันต้องหยิบอันนี้ก่อน
ไม่จำเป็นนะจริงๆเราก็จกดูอันใหญ่
มันกล่องมันเล็กไงโจกค่ะ
เออจกดูนะ
<laughs> แกะเลยอ่ะแกะเลย
อ่า แกะเลยของคุณมุกแกะเลยนะเป็นตัวที่ผมชอบนะครับตัวนี้คือ
อุ้ย
น้องอะไรนะน้องชื่อ The Griff นะครับ The Griff นะครับอ่าน่ารักเป็นไงล่ะโชว์โชว์คุณผู้ชมดู
น่ารัก
โชว์โชว์ อย่างนี้ อืม นะมีกันกระแทกมาด้วยเอากันกระแทกออกได้เลยนะครับ ใส่ไว้ในกล่องเลยก็ได้หมดแล้วใช่ไหมในกล่อง
มีมีการ์ด
อ่าในกล่องก็จะมีการ์ดมีการ์ดนะครับน้องคนนี้อันนี้ซองกันชื้น นะครับ อ่านี่คือการ์ดของน้องนะครับ อ่าชื่อว่า The Griff นะครับผม
เนี่ยเพราะว่ารู้เลยเพราะว่าได้ตัวนี้มา
อ่า อืม
เพราะว่าต้องใส่
จริงๆอ่ะถ้าจะจุ่มจริงๆก็คือนะ พยายามจับนะ texture ถุงจะต่างกันนะครับเออลองดูนะคุณมุอันต่อไปส่วนข้างหลังการ์ดนะครับอาจจะเป็นอ่า คิว อาร์ code นะฝั่งขวานะครับอาจจะเป็น คิว อาร์ code สำหรับ อ่าสแกนเพื่อฟังเพลงฟังเสียงของน้องนะครับเออ
นึกว่ามีเสียงอยู่ในอยู่ในตัว
ไม่ใช่
เปล่านี่ไงน้องใส่เร็ว
เป็นแม่เหล็กไหมหรือว่าแบบ
ไม่มันก็เหมือนสวมเข้าไปเลย
อ๋อสวมเข้าไปเลย
ไง
อ๋อสวยมากนะครับคุณผู้ชมใส่ฐานด้วยใส่ฐาน อันนี้ผมใส่ให้แล้วกัน
สีออกเทาๆ
อ่านี่คือน้อง นะครับน้อง นะแล้วก็ เปิดหน้านะครับเปิดหน้าน้อง นะครับ อ่าประมาณนี้นะ
โอเค
โอเค
ลองของพี่ไอบ้าง
อ่ะใส่แล้วก็ตั้งให้คุณผู้ชมชมก่อนนะครับ เอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันเนาะ อ่ะต่อไปมา ชมของผม เนี่ยของผมเนี่ย นะ จับถุงดำมาเลยเนี่ยเราเราจะเห็นสีดำๆก่อน
แล้วมีอุปกรณ์อยู่เหรอเนี่ย
นะครับมีมีทุกตัวนะครับมีทุกคนนะครับ อ่ามาแล้ว นะ เฮ้ยเมื่อกี้คุณมุได้ซองที่เป็นแนวนอนไหม อันนี้ของผมได้แนวตั้งนะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้คุณมุได้แนวนอน ใช่แน่ๆเลย ใช่ไหมต้องต้องมาแกะดูนะ
ไม่เหมือนกันหรอ
คาใจ ไอ้เซสซอรี่คุณมูน่าจะเยอะกว่านี่ไงเห็นไหมเป็นแนวนอนนะครับใหญ่ซองใหญ่กว่าด้วย ของผมซองเล็กกว่า
เพราะว่ามี accessory ไง น้องแบบว่าเวลาไปจุ่มนะทุกคนต้องเลือกอันนั้นขึ้นมา
อืม อ๋อก็เลยแบบบางคนก็จะรู้ใช่ไหมเออ
หรือเปล่า ถ้าอยากได้หน้ากากอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเขาก็จะเขย่าแล้วก็จะรู้ใช่ไหม ตัวต่อไปนะครับของผมสีอะไรนะคิดว่าสีอะไร
คิดว่าตัว
จับดูก่อน
คิดว่าเป็นตัวผู้หญิงสักตัวในนี้แหละ
ก็ทุกคนคือผู้หญิงครับ
เออไม่ใช่แบบว่าไม่ไม่สีมืดมืดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะผมจับไม่รู้จริงๆแต่บางคนรู้นะ จริงแค่จับก็รู้อย่างเงี้ยแต่ผมไม่ทราบจริงๆปึ๊บ
ไหน
อุ้ยฐานมาก่อนฐานมาก่อนคุณผู้ชมอุ้ยตัวแรกเนี่ยเลยตัวที่ผมอยากได้
ตัวไหนเนี่ยเหรอ
น้องอะไรวิจิแลนไหม
เออ
วิจิแลนไหม เดนใช่ไหม
ใช่เหรอ
มีเสา
ไหนมันไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้หรือเปล่าสีม่วง ไม่เคยเห็นตัวนี้เลยอ่ะเอาเอากล่องมาดูดิ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอาข้างกล่อง
เดี๋ยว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 
มันคิดว่าเอาเอากล่องมากล่องนั้นอ่ะ
ลงมาอ่าอ่าอ่า
มันมาดูยาก ไม่มีในนี้นะเธอ
จริงไหม
เนี่ยแล้วมันเป็น secret เพราะว่ามันมีหูนี่ไง
การ์ดจะมีชื่อ
หนักมากตรงเนี้ย
เดอะอะไรนี่ ไม่ใช่โอ้โห
ตัวไหนอะ
ตัว ตัวเลขโอ
โอ้นึก้ว่า secret
ยดีใจโอ้โหเอ้ย
เอาก็ไม่เห็นน้องมีอุปกรณ์เนาะตัวแรกคือเนี่ยมันมีอุปกรณ์ตัวแรกอ่ะ
อ๋อนี่มีอุปกรณ์นี่ไงมีหมวก
อ๋อ นึกว่า secret
โอ้โหดีใจแทบตายเลยเอ้ย
แต่ว่าแต่ secret น่ะมันก็แบบนี้ไงมันมีหัวจุกข้างๆกับนี่ไงเออข้างบน
อ้าวแล้วน้องมีอ๋อน้องน้องมีฐานที่เป็นแบบ อันนี้อยู่แล้ว ก็เลยก็เลยไม่มีแบบฐานของคุณมุนะเมื่อกี้ไม่มีเหมือนไม่เหมือนกันนะ
อืม
นี่นะครับคือ The Vigilant นะครับอ่า Vigilant ของน้อง Vigilant ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ
มีความแบบผม
แก้ผมด้วยนะ
ผมเปียข้างหน้า
อ่ามีเพลงเหมือนกันนะครับมีเพลงเหมือนกันข้างหลัง คุณผู้ชมสแกนได้สแกนได้เลยนะครับ อ่าหรือว่าจะไปซื้อมาจุ่มแล้วก็ลอง
อ่ะอันนี้พี่แกะเอง
นะ สแกนดูอ่าอันนี้เอาไว้ชมของตัวเองแล้วกันอืม
เอาไว้ดู <laughs>
นะครับอ้าวอันนี้ผมลืมแกะ จุ่มรอเลยคุณมูจุ่มรอเลยผมใส่หน้ากากแล้วก็โชว์คุณผู้ชมก่อน นี่เป็นหน้ากากนะครับมีความ ใสๆนะครับ ชอบชอบ แบบชอบไหมคุณมูคุณมูแบบคิดว่าแบบโอเคไหม
ก็น่ารัก
กับกับ texture น้องอ่ะเออความน่ารักของน้องอ่ะ
ตัวนี้แหละ แล้วก็ secret อะตอนแรก
โอ้โหแบบดีใจแบบดีใจมากอ่าเดี๋ยวให้ใส่ให้คุณผู้ชมชมอ่าเรียบร้อยแล้ว อ๋อน้องเป็นแม่เหล็กนิดหน่อยนะครับแม่เหล็กแม่เหล็กเบาๆนะครับเนี่ย นะครับ นะครับอ่าน้องเป็นแม่เหล็กเบาๆสวยไหม
ก็ตัวนี้ แม่ฮาน่ามา น่ารัก
สวยมาก
ก็แบบเคสน้องนั่นแหละ
นะครับ ผมชอบ นี่ครับ อ่า
แน่นจัด
สวยงามจะใส่กล่องไว้ก่อนนะครับ
มันจะเอาออกยากจังเลยอะดูดิมันจะแข็ง
อ่าเอาถุงดำก่อนนะครับถุงอื่นเก็บลงไป
โอ้ กรอบมันเริ่มเบิ่มบั่มเลยอะ
ได้แนวนอนอีกแล้วอ่ะดูคุณคุณมัวโกงอ่ะเขาเขาแบบ
อะไรวะ กรอบแนวนอนอีกแล้วมันต้องเป็นกรอบที่อุปกรณ์มันอลังการ
ดูดิเขา
คือดูตัวแบบดูตัวใหญ่ดูแบบ มีเวิร์กอะไรที่เป็นกรอบใหญ่ๆไหม มันกรอบใหญ่ๆอ่ะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจหรือคนที่เนี่ยคนนี้หรือเปล่า
หรอ
แต่คุณมัวได้แนวได้ได้ถุงแนวนอนตลอดเลยอ่ะ
มันไม่ใช่แข็งๆ แนวนอนหนักบอกเลย
เออ accessory อาจจะเยอะหรือเปล่า
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะพร้อมแล้วฉีกเลยนะครับ
อะไรวะไอ้กรอบอันนี้มันคืออะไรคือสงสัยไอ้กรอบเนี่ย
ไม่รู้เอาออกมาดูก่อน
เนี่ยกรอบเนี่ย คืออะไร
ฮะ
กรอบนี้คืออะไร
มีกรอบด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่ให้ดูไปหามาตัวไหน
กรอบพลาสติกของน้องเฉยๆนี่แหละมั้ง อ่าน้อง Serenity
เซเลตี้ตัวไหน
นี่คนที่สิบสองนะครับอ่าที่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 ผมชอบนะ
ก็ถึงบอกไงว่าตรงนี้คนนี้ แต่เราไม่มีตรงนี้ไง
อาจจะเพราะใส่หน้ากากแล้วไม่เห็นนะครับ
ก็เลยในรูปมันก็เลยไม่ค่อยแบบเท่าไหร่
อ่า น้อง Serenity นะครับ อ่า
อาจจะดันทรงมาหรือเปล่าอันเนี้ยอาจจะดันทรงแบบนี้มา
นี่ครับ อืม อ่า อ่า accessory ของคุณโอ้ย อ่าแกะ
น้องแบบสีโทนชมพูไม่ออกเลย
ทำไมบางคนมีบางคนไม่มี
งง
เออ
แต่แบบ accessory อลังการมากดูสิ เนี่ย โคตรสวย
เออ แบบ texture เขาดีนะทุกคนชอบชอบ
แล้วก็มีถาดแบบ
อ่ามีฐานเสริมอีกอ่ะใส่เลยประกอบเลยคุณมุประกอบให้
นี่ยังไง
คุณผู้ชมได้ชมเลย
เนี่ยดูดิพอใส่แล้วแบบโอ้โหน่ารักมากเลยเปลี่ยนได้ไหมไม่เอาสีชมพูหรอกตัวนี้แหละ
นั่น โอ้โกงอ่ะ จะมาเปลี่ยนตัวที่ตัวเองชอบไม่ได้นะตัวนี้คือตัวที่เขาชอบ อ่าเดี๋ยวผมโชว์คุณผู้ชมแล้วกันนะครับเหมือนเหมือนเดิมนะครับแม่แม่เหล็กอ่อนๆนะครับ
ไม่แม่เหล็กอ่ะอันนี้คือขัด
แม่เหล็กอ่อนๆครับผมดูดีๆทุกทุกคนจะมีแม่เหล็กอ่อนๆครับเนี่ย
ไม่ได้
เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กอ่อนๆนะครับ
เลือกรอละกัน
อย่าพึ่งเขายังไม่ได้แกะเลยรีบจริงๆเลย นะครับ อ่านี่นะครับ น้อง น้องเซเรนิตี้สวยงามตามท้องเรื่อง
ได้แล้วได้แล้ว อันนี้มาจัดกว่าเปลี่ยนเปลี่ยน
นะผมเอามุมแล้วกันนะครับ ตัวที่สองของผมนะครับมาชมตัวที่สองของผมแล้วกัน
ไม่ได้ secret ค่ะหนู
นะ ไม่นะครับ
เอ้า
โอ้ยซื้อยกบล็อกให้ขนาดนั้นแล้ว ก็ พอถึงอันนี้ก็ก็ได้ซื้อให้ตัวเองนะครับ
ใช่เขาซื้อให้ตัวเอง
นะแกะง่ายแกะง่ายแกะสบาย ปั๊บ ปั๊บ มันต้องมาแอบดูด้วย ไม่ดูด้วยเหรอ
แกะแล้วเนี่ย
อ่าคนรีบอ่ะไม่ต้องดูด้วยเหรอผมจะไปแบบช้าๆ ผมได้กล่องแนวตั้งอีกแล้วอ่ะโอ้ย
ตั้งอีกแล้ว
เฮ้ยน้องมีจุกข้างบนอีกแล้วอ่ะ น้องมีจุกข้างบนทุกคนปะเนี่ย
สีม่วงแน่เลย
การจับเราไม่รู้อยู่แล้วนะครับของผม นอนอีกแล้วนะครับ
นาง
สงสัย ง่วงน้องนอนเนี่ยน้องนอนน้องนอนมาตีลังกามานะ
อ๋อ
เฮ้ยฐานนี้
ขาเทาเหรอเมื่อกี้
สีดำ
มันเห็นขาสีเทา
น่าจะเป็น ที่ผมชอบอีกแล้วนะครับ
ตัวที่สองแน่เลยตัวเนี้ยขาเทา
ผมว่า The Terror นะครับอืม เฮ้ยไม่ใช่ ตัวฟ้า
เขาบอกแล้วว่าขาเทาเธอไม่เชื่อตัวที่สอง
โอ้โห อ๋อคุณมูเห็นขาแล้วใช่ไหม่
ใช
อืมอุ้ยน้องสวยมากเลยอ่ะ ผมขาวตัวเทาแบบ อุ้ยชอบ ชอบมากคุณผู้ชม
เห็นนะ
น้องชื่ออะไรอ่านสิ
น้องชื่ออะไรอ่ะ
เพนซิเวเนสนะครับผม
แมสคืออลังการมาก
โอ้ย
ก็คือจะหลับตาทุกคนเลยใช่ไหมนี่
น่ารัก ใช่ทุกคนคือแบบกำลังฟังเพลงอะไรเงี้ยเออกำลังอินกับเพลงเห็นไหมเห็น texture น้องไหมน้องน้องจะมีเอ คลื่นเสียงด้วยนะแต่ละคนคลื่นเสียงจะอยู่คนละที่ด้วย นี่ นะคุณผู้ชมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ตรงขาน้องนะครับซึ่งคนอื่นอาจจะอยู่แขนอาจจะอยู่ตัวอยู่ อ่า อ่าบริเวณต่างๆของร่างกาย
ใส่นี้ก็สวยนะลองใส่สิ
ใส่ก่อนเนาะ
ก่อน
ก็เขย่าดูอะเนาะคนเรา ใช่ไหม
ก่อน
คุณผู้ชม คนโกงอะเนาะ
โอ้ยพี่ไอเหมือนน้องขา มีหู
อ่านี่ไม่ได้ไม่ได้ถุงแนวนอนแล้ว
มีหูสองข้าง
หูสองข้างเนี่ยมีทุกคนครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> น้องใส่หน้ากากนะครับหน้ากากอวกาศนะน้องแบบสามารถแบบวาร์ปไปตามจักรวาลต่างๆได้
มีมีเขาแหลมๆบนหัวสามอัน
เขาแหลม บนศีรษะ สามแท่งผมว่าเป็นน้องเอสเตซี่สีชมพูนะครับ
แกะแล้ว
แต่ไม่ใช่คนที่คุณมุอยากได้นะ
ฐานมาก่อนเฮ้ยฐานเป็นแบบเนี้ย
สีชมพูไหมสีชมพูไหม
ไม่รู้ฐานเป็นแบบเนี้ย ดูไหม
ดูไม่ออก
สีดำ
อุ้ยสีดำเอ้ยสีสีออกเงิน
อุ้ยสีเลื่อม
สีน้ำเงินเอ้ยสีสีอะไรวะสีกลมใช่ไหม
เป็นสีเขียวหรือเปล่า ตัวไหน
อ๋อ นี่ไงคนที่
อ๋อ ตัวที่สองว่าแล้วเขาเดาถูก
อ่ะสองคนที่สาม
เออคนที่สามเทอร์เรอร์อ่ะ
อ่า อ่า The Terror นะครับผม
เออ แก่มาห้าคนละ
อ่าน้อง
ชมพูไม่ออกเลย
นี่น้อง The Terror นะครับ
เทอร์เรอร์
อ่า
นี่
อ่าซึ่งเส้นเสียงน้องจะอยู่แขนนะครับ สีดำๆ เท่มาก อ่าไม่รู้คุณผู้ชมเห็นไหมนะครับ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับ ผมไม่มีคน ไม่มีทีมงานถ่ายให้นะครับ อ่ะมาต่อไปของผมสิครับ
พี่สิ
ขอสีเขียด
จริง
สาธุ
คืออยากรู้ว่า secret หน้าตาเป็นยังไงเขาไม่จริงๆอ่ะซองใสอยู่ตรงนั้นถูกแล้วเพราะเขาต้องการให้เราแกะทางนี้ไง
บางทีซองใสก็อยู่ข้างบนนะครับ เฮ้ยผมได้แนวนอนแล้วคุณผู้ชม มาว่ะ เฮ้ยมีกรอบเหมือนของคุณมูด้วย
มีกรอบ
กันกระแทกอ่ะมีการกระแทก
ถ้ามีการกระแทกตัวน้องจะอลังการ
ใช่เหรอ
ใช่
texture อาจจะดีหรือเปล่า
เดาว่าเธอจะได้คนนี้ discuss เนี่ยเธอ discuss
ไม่ไม่รีรอแล้วเปิดแล้ว
ขอส่องขา โอ้โหนี่ไม่เรียกส่องแล้ว
เฮ้ยคนคนที่ชาร์จเลยยิส
เห็นไหม
เออช่องคุณเลยที่คุณบอกคนแรกเลยอุ้ยแล้วสีอ่ะ
หนูบอกแล้วว่ามีเซนส์และเดาแบบ เดาได้หมดยกเว้นเดาข้อสอบ
สีน้องคือสีแบบไม่ไม่ได้ขาวจั๊วแบบ
อุ้ยเข้าตัวนี้ดีกว่า
นั่น
เนี่ยแบบว่าโคมโอ้
สีน้องแบบเป็นแบบ
สีสวยมาก
ครีมครีมเนาะ
อืมเป็นสีแบบพรีเมียมอะแบบสีครีมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยแบบดูแบบดูแบบดูดูดูดีมาก
เออ อ่ะ ใส่หน้ากากให้น้องก่อน texture เขาดีจริงเนาะ
สวยอะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีฐานปะเนี่ย
ใช่ไหม ไม่มีครับ
จริงไหม
อ่ะมีแค่นั้นอ๋อ
อ๋อมีอยู่
นี่ไง มีฐานอยู่ นะครับ อ่า ส่วนใส่แมสเข้าไป ใส่แมสเข้าไป ปั๊บ นี่ครับ
เรียบร้อย แปลกมากสีเบลเบลยังไม่ออกเลยพี่ไอจะได้ไหมเนี่ยแสดงว่าที่เหลือเป็นเบลเบล
นี่นะครับ น่าจะ
เบลเบลอาจจะเบาเบาเนาะเออหวานๆจะเป็นเบาตัวเบาๆ
สีแบบหวานๆเนาะ เออ
อุ๊ย
นี่ตัวที่ชอบไหม
เมื่อกี้เห็นเหลือบๆรึบๆเป็นสีชมพู
ตัวที่ชอบแน่เลย อุ๊ย อย่างเงี้ย อ่า
อุ๊ย่
ใช ตัวที่คุณมูชอบ
เก่งมากอุ้ยมันเป็นสีแบบว่า
สวยมากูอ่ะ
สีชมพ ครีมแกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้ยน้องมีหัวใจที่มันโค้งตัวอย่างเงี้ยแล้วมีหัวใจข้างหลังที่เป็นใสๆอีก
อุ้ยซ่อนซ่อนหัวใจไว้ข้างหลัง
เหมือนซ่อนหัวใจไว้ข้างหลังแล้วมีแล้วมีสายโยงเห็นไหมเนี่ยสายโยงมาถึงข้างหน้า
อ่ะ แล้ว แล้วไอ้เส้น
ใจข้างหน้า
เส้นเสียงน้องอยู่ตรงไหน
นี่ข้างหลังอยู่ค่ะ
อ๋ออยู่ขาข้างหลังนะครับข้างข้างข้างนะ
อุ้ยสวยจ้ะดีแล้วที่อุ้ยเลือกตัวที่ถูกต้อง
สวยมาก นี่ นี่ นี่นะครับ
ตัวนี้ละกัน
อันนี้คือน้องชื่อว่าอะไรนะ The Truth ใช่ไหม
ตัว
The Truth
ใช่
นะครับ
สีชมพูหวานหวาน
หวานเบลนะครับเส้นเสียงน้องจะอยู่ขาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้อ่าแล้วก็มี ซ่อนหัวใจไว้ข้างหลังนะครับน่ารักมาก
ใช่แล้วก็มีสายเชื่อมหัวใจข้างหน้า
ใช่มีสายเชื่อมหัวใจนะครับ
อ๋อ
อ่าจะเป็น อ่าเกี่ยวกับความรักนะครับน้องคนนี้อ่าเพลงเพลงอาจจะหวานหวานหรือเปล่านะ นะเดี๋ยวได้ไปชมกันนะครับ
หรอ
เออ
แกจะซื้อบูบู
ซื้อซื้อให้เยอะแล้วนะ ทุกคนผมซื้อให้แฟนเยอะมากนะ จริงๆ ยกบล็อกคายเบบี้ซื้อซันเซ็ตอีกซื้ออะไรอีก ซื้อให้ตัวเองอีก เอออ่าแบ่งกันจับแบ่งกันจับเฮ้ย อันนี้เป็นแนวอะไร
ตั้ง ตั้ง
แนวตั้ง อ่าจับดู อ่าชมไปก่อน ฮะ
มีจุกหนึ่งจุก
คุณมุกเขาเขามือเขาดีนะสัมผัสเขาดีเขาเก่งนะเขาจะรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
จุกหนึ่งจุกรู้แล้ว
ตอนนี้เป็นกี่คนละสองสี่หกเจ็ดเจ็ดคนแล้ว
รู้แล้วแองเจิลแน่นอนไม่ก็ อะไรแอดมิลิชั่นไปยัง
ไหนยัง
นี่แหละสองตัวนี้เพราะเพราะมีมีจุก
สีม่วงใช่ไหม กับสีแดงใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะตามที่คุณมูบอกหรือเปล่าหนึ่งสอง
สา
นะ มันจะไม่ฉีกไปเลย
นี่อาจจะเป็น secret
อ่าตัวที่คุณมุสันนิษฐานเลยนะครับ
เนี่ยนะ
อ่าหนึ่งในหนึ่งในสองที่คุณมุสันนิษฐานนะครับก็คือ
สีแดง
สีม่วงมีการกระแทกนิ่มๆด้วยอุ้ย texture น้องดี
นั่น มีการกระแทกแสดงว่ามีสาย
ดูดิ
แล้วก็เป็นม่วงที่สวยมากอะ
เออ โอ้โห
ใครเขาทำเก่งจัง คือตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าเป็นไก่กานะทุกคนมันไม่ใช่ว่าเป็นแข็งๆนะคือรอบๆอ่ะมันเป็นอ่อนๆนุ่มๆที่แบบจับสัมผัสได้อะเนี่ย เลื่อนได้ด้วย
อ่าน้องชื่อ Admiration นะครับผม อ่าเนี่ยแกะ accessory
แต่คนนี้ตาเปิดนะจ๊ะ จะบอกว่าดิฉันได้ตัวนอนอีกแล้ว
อ่า
ได้นอนอีกแล้วค่ะ มันแบบตะปุบตะป่ำเยอะไปหมด
ดูเอ้ยอาจจะเป็น อ่าน้อง แองเกอร์ไหมสีแดงเดานะ ลองดู
น่าจะเป็น secret
เออ
เฮ้ย ตัวที่พี่ไอชอบ
จริงไหม
สีฟ้า
อีกแล้วเลย
ตัวฟ้ามันแบบเนี่ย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 
อ๋อ เดอะ เดอะจอยใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เดอะจอย
เดี๋ยวนะสวยมากพี่ชอบพี่ไอชอ
ชอบผมชอบนะมีอะไรอีกไหมไม่มี
บ ไม่มี
หมดแล้ว
ว่าอยู่จับแล้วมันดูอะไรเยอะๆมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออดูเยอะนะน้องตัวใหญ่สุดนะผมว่า
เนี่ยดูอยู่ข้างหลัง
นะมี texture มี part
อุ้ยมีกระตุย
part แบบใสนะครับ
แล้วตรงบล็อกตาน้องอ่ะ สวยมาก
เอาไปให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับ
สวยมาก
นะอันนี้เดอะจอยนะครับ นะคนเมื่อกี้ไม่ได้เอาบัตรให้ดูเลยนะครับรีบ ไม่รู้กี่คนแล้วนะครับ <laughs> ที่ไม่ไม่ให้ไม่ให้ดูเนาะ ขออภัยไม่ ลืมอ่ะอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มี accessory เพิ่มนะครับ
โอ้ยแค่ตัวเขาก็มีตัวในตัวเขาเยอะแล้ว
ใช่แค่ตัวเขาก็เยอะแล้วนะครับเฮ้ย กี่กล่องเนี่ยสามกล่องเนี่ยขอ secret สักคนเถอะนะขอ secret เถอะ
ตั้งหรือนอน ตั้งอีกพี่ไอ้อะ
แนวตั้งเหมือนเดิมครับผมผมได้แต่แนวตั้งเพราะว่าคุณมูอ่ะเขย่าหมดแล้วแนวนอนอ่ะจริงคุณมูเอาไปหมดแล้ว
ไหนไหนจับหน่อยจับหน่อย
ไม่จับ ดูนะครับหนึ่งสอง ชุบ
แดง
อ่าจริงด้วยนะครับนี่อุ้ยสวยอ่ะ
อุ้ยแต่แดงเป็นแดงแบบ แดงแบบว่าแดงพรีเมียมเวอร์แดงเงาเงาแดงแบบ
สวยอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชม
แดง metallic แดงเลื่อมอ่ะ
ชม เอาไปชม
อืม แล้วเขาขาวอ่ะน้องขาวแล้วแบบแดงอ่ะเป็นขาวแบบขาวซีดแล้วตัดด้วยสีแดง
ดี คือดีอ่ะดี
สวยจัด
ประมาณนี้นะครับ นะฮะ อ่าสวยงาม นะ
ใหญ่มาก
นี่
มือโปรมาก ตัวนี้คือหนึ่งตัวที่หายไปที่ถามหา
อ๋อสีชมพู
ตัวสีชมพูอีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ ชื่อนี่ไงเห็นหัวชมพู
อ่าใช่เลย
สะท้อนแสงออกมาอุ้ยตัวนี้สวยจ้าทุกคน
นะครับ น้องชื่อว่าน้องเอ็กซ์เตซี่
หน้ากากเขาล็อกกับตัวมาแล้วก็มีเป็นแบบ ผีเสื้อดูดิดูดูข้างหน้า
อืมให้คุณผู้ชมดู นะ ข้างหลังอ่ะ อ่าคนนี้ก็ไม่มี
ปี
accessory นะครับ
เขาจะซื้อเยอะแล้ว
เพราะว่ามาครบในตัวน้องแล้วนะขอ secret สาธุ นะ
ซีเห็นก็อาจจะมีหมวกเหมือนกันไง
นะ secret นะ secret secret
สีเขตสีเขต
secret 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 secret
อ๋อ
น้องเอวี่
แกไหนบอกแล้วพี่ไอ้สัมผัส
น้องเอวี่
ซีเคต
โอ้ยไม่ใช่น้องเอวี่
เออใช่
นะโอ้ย
เขาบอกเขาบอกเธอแล้วว่ามันมีอะไรขอบขอบข้าง
น้องความอาเฉย โอ้ยอด secret คุณผู้ชม
ๆโอ้ยแต่น้องเอมี่ก็น่ารัก
ใช
ดูน้องมีดอกไม้ตรงกลางเนี่ยโคตรน่ารักเลย
่ ไม่เป็นไรนะครับนะไม่ได้
ไม่เป็นไร
secret ไม่เป็นไร
ยังมีอีกบล็อก
นะครับ อีบล็อกไหนอีก
พี่ไอก็ไปซื้อมาอีก
ไม่พอแล้วนะ
มีไม่มี accessory หรอ
มีตังแล้วน้องเอวี่ไม่มีครับน้องมีแค่นี้ นะครบหมดแล้วนะครับทั้ง สิบสองคนนะครับอ่าจากที่ลุ้น secret นะครับก็คือไม่มีเลย
อืม
ก็ประมาณประมาณนี้นะครับอ่าครบหมดแล้วนะครับสิบสองคนนะครับของ
ก็น่ารัก
อ่าบล็อก Skull Panda The Sound นะครับจอยนะครับอ่า Enjoy นะครับก็ นานๆก็จะได้เปิดทีนะครับเพราะว่าราคาน้องก็ใช้เล่นอยู่นะครับเนาะอืมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสนุกสนานกันไปนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับใน อี พี พิเศษนะครับในการจุ่มน้องๆนะลุ้น secret กัน
เป็นรอยแล้ว
นะครับอืมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมฝากคุณผู้ชมแชร์ด้วยนะครับแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับฝากแชร์เพจให้ เพื่อนให้ อ่า
ฝาก
ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเออพ่อแม่พี่น้องเนี่ยฝากด้วยนะครับ
YouTube ด้วย
ทั้งเพจ Facebook นะ I&M Channel แล้วก็ YouTube I&M Channel นะครับอ่าฝากไปด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมแขนนะครับ ให้ อ่าทุกๆคนในครอบครัวกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วย กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กด Follow กดติดตาม Facebook ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้ ยากเหลือเกินนะครับ กับการทำคอนเทนต์ต่างๆ การทำคลิปต่างๆนะครับนะยังไงก็รบกวนด้วยนะครับผมอ่าก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ไปแล้ว
อ่าไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ
ไปปิดตุ๊กตา
บ๊ายบาย <laughs> ไปปิด เอามือครอบด้วย